หลานยาย ไอที สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชม อันนี้ผมเก็บฝาหลังไว้รอแล้วนะครับอันนี้เป็น redmi นะครับ ถ้าต่อฝาหลังปุ๊บก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ redmi 9T นะครับ เครื่องนี้ อาการคือ ติดล็อกตัวนี้นะครับ ติดล็อก Mi Account นะครับ เป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ติดล็อกหน้า Mi Account นะครับ โอเค ผมจะมาทำการปลดล็อกรุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการปลดล็อกออนไลน์นะครับถ้าติดหน้านี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้ ติดหน้า นี้อยากปลดล็อกออนไลน์นะครับ1นะครับจะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กใช้งานอินเทอร์เน็ตได้2นะครับจะต้องมี ไขควงกับแหนบนะครับ3ก็คือ ต้องมีสาย USB นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้ หลังจากเราปิดเครื่องให้ดับสนิทนะครับเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับปึ๊บโอเค ทีนี้มันจะมีจุดจิ้ม test point ตรงนี้นะครับ ตุ่มสีทอง2ตุ่มนี้นะครับ ให้ใช้แหนบปลายแหลมนะครับ โอเคให้ใช้แหนบปลายแหลมจิ้มค้างไว้นะครับ จิ้มค้างไว้1 2 3จิ้มปึ๊บ จิ้มค้างไว้แล้วก็เสียบสาย USB ปึ๊บ โอเคพอมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยแปลว่าเข้าแล้วนะครับ โอเคทีนี้ผมจะสั่งรันโปรแกรมนะครับ จะสั่งรันโปรแกรมนะครับ โอเค กดปั๊บเข้าไป โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ ปึ๊บ ไม่รู้ว่ามันจะปลด iCloud มันจะปลดGmail ให้ด้วยไหมนะครับ โอเค ครับ สายยังเสียบอยู่นะครับสายยังเสียบอยู่ โอเคครับผม หลุดแล้วนะครับ โอเคทีนี้ก็ถอดสาย USB ออกครับผม ถอดสาย USB ออกแล้วก็ เสียบขั้วแบตเตอรี่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ สั่งเปิดเครื่องนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน โอเคเปิดเครื่องติดนะครับมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ โอเค แล้วก็รอนะครับ หากท่านไหนถือเครื่องเข้ามาที่หน้าร้านนะครับ สามารถนั่งรอรับได้เลยนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยต้องได้แกะนะครับ ต้องได้แกะฝาหลังเครื่องนะครับ การปลดล็อกโอเค แนะนำร้านกันก่อนเลยนะครับ ร้านหลานยายไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงครามนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ช่างประจำร้านคือช่างหนึ่งนะครับ หรือช่างโทนี่หนึ่งนะครับ ติดต่อสอบถามงานซ่อม ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น โน้ตบุ๊กมีปัญหานะครับ คอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะมีปัญหา ปรินเตอร์มีปัญหานะครับ โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตมีปัญหานะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตรวจเช็คอาการเสียฟรีนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ หากมีอะไรในร้านลูกค้าถือเครื่องเข้ามาเนี่ย สามารถนั่งรอรับได้นะครับ โอเค สำหรับท่านไหนที่ปลดล็อกออนไลน์แล้วทำตามในคลิปนะครับ ถ้ามันค้างโลโก้อย่างนี้นะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ อย่าไปกดปิดเปิดหรือว่าอย่าไปถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ โอเค ในระหว่างที่มันรอนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตรอเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค ต่อนี้เข้าไป ใส่ฝาครอบบอร์ดเข้าไปครับ โอเคครับผม โอเค ใส่น็อตที่เล็กจิ๋วเข้าไปนะครับ โอเค ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าน็อตมันค่อนข้างหลายตัวอยู่ เครื่องนี้เคยมีการแกะมาก่อนแล้วนะครับน็อตไม่ครบนะครับ โอเคครับหมดแล้ว ประกบฝาเข้าไปเลยปึ๊บ โอเคครับผม มาขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ก็กดไปเลยครับ ตัวนี้ ไทยเรียบร้อยนะครับ กดถัดไปนะครับ ไทยนะครับ กดถัดไป หน้านี้นะครับ กดยอมรับแล้วก็กดถัดไป หน้านี้นะครับ ให้กดข้ามครับ ข้ามได้ไหมเอ่ย อ๋อข้ามได้ครับนี่ไง กดไป กดไม่โดนหรือเปล่า กดข้ามไปโอเคกดข้ามอีกครับตัวนี้ โอเคเพิ่มเติมกดยอมรับครับ โอเคขั้นตอนนี้ก็กดข้ามเหมือนเดิมครับ โอเคกดถัดไปนะครับ โอเคไม่เห็นด้วยนะครับตัวนี้ อ๋อแล้วก็กดถัดไป โอเคแล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับกดถัดไป โอเคมาหน้านี้นะครับ โอเคกดเสร็จสิ้นครับแล้วก็รอครับผม ลูกค้าที่รอรับนะครับประมาณ10นาทีครับเครื่องนี้ประมาณ10นาทีนะครับ โอเคมาแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนของลูกค้าทุกท่านและก็คนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากสนใจติดต่อเข้ามาได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ